เลิกงามยามดีนะครับ โปร เก้าจุดเก้า นะครับเน่วันที่ เก้า เดือน เก้า น้องลูกค้าเข้ามารับรถกันที่ร้านนะครับ วันนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
ได้ครับผมชื่อไอซ์ครับผม
อ่าน้องไอซ์นะครับ วันนี้ดูเป็น Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะ
ใช่ครับ
นี่ซื้อคันนี้จัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ทราบว่าการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างรวดเร็วครับเร็วกว่าที่คาดไว้ใช่
รวดเร็วเนาะ ง่าย
ใช่ครับ
ซื้อคนเดียวจบเลย
ใช่ครับ
นะครับ การบริการเป็นยังไงบ้างครับน้องไอซ์
ก็ตั้งแต่วันแรกเข้ามาดูรถก็เซลล์พีเอ็กเขาก็แนะนำเป็นอย่างดีครับก็ทั้งเรื่องการแนะนำรถว่าตอนแต่ตอนแรกผมไม่ได้เอาศูนย์เจ็ดพีเอ็กก็แนะนำพอผมผมน่าจะเรื่องเยอะอยู่ขอเปลี่ยนหลายรุ่นพีเอ็กก็คอยแนะนำให้ตลอด
ครับ ครับ <laughs> ครับผม
จนได้คันนี้มาครอบครองในที่สุด
อ่า โอเคเนาะนะครับ รถก็สภาพสวยให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้นะครับ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มีให้เพียบเลยนะครับ แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับ